สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคน มาออกกำลังกายอีกแล้ว ปั่นจักรยานวันที่ 5 แล้วนะคะ ก็จะต้องทำทุกๆวันเพื่อสุขภาพของตัวเอง น้ำตาลจะได้ลด ไขมันจะได้ลด หุ่นจะได้สวยๆ จะได้ไม่เป็นโรคอ้วนนะคะ เมื่อคืนไปฉลองวันเกิดของเพื่อน <laughs> 60 ปี <laughs> ไปนั่งดูเขากินอาหาร <laughs> เรากินอะไรไม่ได้เลย ดื่มน้ำหวานก็ไม่ได้ น้ำผลไม้ก็ไม่ได้ นั่งดื่มแต่น้ำ ทานอาหาร เขากินอาหารที่มีน้ำซอสน้ำอะไรเราก็กินไม่ได้ เรานั่งกิน เรากินปลาต้ม ไอ้ปลาลักกับไอ้ปลาแซลมอนกับผักต้มเท่านั้นเอง <sighs> ก็ของหวานก็ทานไม่ได้ เขามีของหวานตบตูด ก็ทานไม่ได้เลย ก็นั่งดูเขาทานกัน เราต้องดูแลตัวเองด้วยเนาะ <coughs> รักษาตัวเอง เราจะสู้ต่อไป เราทำให้ได้ ก็ตอนนี้ก็ลดไปได้ 2 กิโลแล้ว หวังว่าจะลดได้อีก อยากจะมีน้ำหนักแค่ 49 กิโล ความสูงของเรา 49 กิโลก็พอดี เราสูง 1.50 แต่ตอนไป <laughs> ตรวจหาหมอ 59 มันเยอะเกินความสูงของเรา สำหรับที่เยอรมัน เราเป็นคน กลับกลายเป็นคนอ้วน ก็ดีที่รู้ก่อนที่ยังไม่ทันเป็นโรคเบาหวาน แค่น้ำตาลสูงถึงขีดที่เขากำหนดเขาไว้ ก็ต้องให้มันต่ำลง ก็พยายามทำ ไม่ดื่ม ไม่กินของหวาน ไม่กินพวกข้าว พวกเส้น พวกแป้ง ประเภทแป้งทั้งหลาย ไม่กินผลไม้หวาน <sighs> ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆ ที่มาเข้ามาเป็นเพื่อนกัน และช่วยสนับสนุนซึ่งกันและกัน ขอบคุณจ้า สวัสดีค่ะ